สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวสินค้านะครับเข้าใหม่ภายในร้านนะครับ กับรถแทรคเตอร์ยันม่านะครับ EF494T นะครับ นะฮะ มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้านะครับคานล่างนะครับด้านหลังเป็นงานโรตารี่นะฮะ เก็บสีรายละเอียดนะครับชุดคานหน้าด้านท้ายรถนะครับหนวดกุ้งนะครับชุดใบมีดด้านหน้านะครับ สีฝากระโปรงสีเดิมๆนะครับนี่นะฮะมีรอยขีดข่วนนะครับอันนี้ปล่อยเดิมนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ที่929ชั่วโมงนะครับ สีปักท้าพวกนี้เดิมนะครับเก็บสีกระทะล้อนะครับ ยางดีสีเส้นนะครับด้านท้ายเก็บงานให้นะครับเช็คจุดรั่วซึมเรียบร้อยนะครับ เป็นตัว49แรงม้านะครับเครื่องยนต์ไดเรกนะครับ9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยนะครับตามสไตล์ของยันม่านั่นเองนะครับยางดี4เส้นเลยนะฮะ ใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่คันนี้ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับ 379,000 บาทนะครับ สนใจก็ทัก LINE ID นะครับ ทักมาใน YouTube ก็ได้หรือใน Facebook ก็ได้นะครับ หรือโทรมาที่ 0875223883 นะครับ ร้านเปิดทำการทุกวันนะครับสาขา 1 ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา 2 บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรห่างกันอยู่8กิโลเมตรนะครับ สนใจมาชมรถแทรกเตอร์นะครับยันม่าคูโบต้าอิซากินะครับมีที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับสภาพสวยๆนะครับทดลองขับได้นะครับ ลูกค้าที่ชมผ่านทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับครั้งหน้าจะรีวิวสินค้าตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันตอนนี้เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ เครื่องเดินเรียบปกติครับผม สภาพโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะ ด้านท้ายระบบไฮดรอลิกนะครับ โอเคเลยนะครับ 379,000 ครับกับ รถ ยันม่า49แรงม้านะครับ นะฮะ ใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับ 379,000 นะครับครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ